สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง BewpongBewpetch อีกแล้วนะคะ หลังจากที่แบบคลิปที่แล้วแบบ เกิดการพูดคุยกับทุกคนในนี้ บิวรู้สึกว่าแบบ คือมันโล่งขึ้นอะอันนี้ก็เลยแบบมีความต่อเนื่องจ้ะ วันนี้จะมาเม้าท์มอยเกี่ยวกับเรื่องความรักของตัวเองแหละ เพราะว่าช่วงนี้เป็นอะไรที่มันแบบทัชใจมาก ก็มันจะมาแต่งหน้าไปด้วยกัน ก็คือเมาไปด้วย แล้วก็แต่งหน้าไปด้วย วันนี้บิวจะไปไหว้พระแม่ ก็คือวันเนี้ยบิวจะไปไหว้พระแม่กวนอิม เพราะว่าเป็นเทพประจำตัวบิว ก็คือตอนบิวไปไหว้พระพิฆเนศมาแล้ว ไปไหว้พระราหูมาแล้ว เพราะว่าบิวเป็นคนเกิดพุธกลางคืนเนาะ ก็ไปไหว้พระราหูมาแล้วแบบขอพรอะไรเงี้ย ก็เหลือเจ้าแม่กวนอิมจ้า อันนี้เป็นกล่องเครื่องสำอางนะเธอ เยอะมาก เราจะมาใช้แบบผสมผสมกัน คอนแทคเลนส์ บิวเป็นคนที่สายตาสั้น คืออะไรก่อนเธอ ก็คือบิวเป็นคนค่อนข้างที่จะสายตาสั้นมาก แบบ 300 เลยอะไรเงี้ย คือต้องใส่แว่น คือถ้าไม่ใส่แว่นก็จะมองไม่เห็น แล้วก็ตาค่อนข้างแห้งมาก น้ำยาหยอดตาที่บิวใช้เป็นประจำก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำตาเทียมอะเธอ ตอนแรกซื้อเป็นแบบ ซื้อเป็นหลอดๆเล็กๆอะมันจะมีขายในวัตสัน แต่ทีนี้เหมือนมันมีช่วงหนึ่งแบบตาแห้งมาก ตาแบบแห้งมาก ก็เลยหาซื้อแบบขวดมาใช้ ช่วยเติมน้ำให้กับผิว เติมความชุ่มชื่น โดยเฉพาะช่วงนี้คือ กินน้ำน้อยมาก เพราะว่าน้ำส่วนมากมันไหลออกไปทางแบบน้ำตาไงเธอ นะคะ หมดแล้ว เดี๋ยวจะมาทาครีมก่อน แล้วก็แต่งหน้าไปด้วย แล้วก็เม้าท์มอยกับทุกคนไปด้วย topic ของวันนี้คือ ความไม่ชัดเจนทำให้ความสัมพันธ์ไปไม่รอดจ้า ก็คือ ที่ผ่านมาบิวจะเจอกับความสัมพันธ์ที่แบบ คือที่ผ่านมาบิวค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเลย ด้วยคนที่เขาเข้ามา เขาไม่ได้ชอบเราแบบจริงๆไงเธอ เขาต้องการแค่แบบเรื่องอย่างนั้นอย่างเดียว คือด้วยความที่แบบลุคบิวอะเป็นลุคแบบ อาจจะแบบลุคแบบเซ็กซี่ป่ะ แต่ก็ไม่ได้มองว่าตัวเองแบบเซ็กซี่ขนาดนั้นนะ <laughs> นะ มันก็เลยทำให้แบบทุกคนแบบที่เข้ามาต้องการแบบเรื่องอย่างนั้นอย่างเดียว แต่พอได้ลองมาคุยกับบิวแล้วบิวไม่ใช่อย่างนั้นไง คือบิวแบบบิวก็ คือพอได้คุยแล้วใช่ไหมบิวก็ต้องดูนะว่าแบบ เอ๊ะมึงมากับกูยังไง มึงเป็นอะไรอะไรเงี้ย แต่ถ้ากับบางคนอ่ะก็อาจจะมองว่าบิวแบบ โอ๊ยชีคนนี้นางแบบนาง fierce ว่ะนางอะไรวะอะไรเงี้ย แต่จริงๆเราไม่ใช่นะเธอ เธอว่าคุณแม่ เธอต้องลองมองฉันแบบมุมใหม่ดู อันนี้ใช้ดีมาก อันนี้เป็นของฝากจากออสเตรเลีย มีเพื่อนอยู่ออสเตรเลียนะนางก็ถือค่ะ เพราะว่านางมาเยี่ยมบ้าน แล้วก็ ถึงไหนแล้วอะเห็นไหม มันก็จะหลงประเด็น แล้วก็ นั่นแหละ ทุกคนก็จะมองว่า เออบิวแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ต้องแซ่บต้องซ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกคนเข้ามาก็คือต้องการแบบเรื่องอย่างนั้นอย่างเดียว ก็มันทำให้ relationship ไม่ได้ดีนะแล้วก็ คือตอนเนี้ยบิวตั้งปณิธานในใจเลยว่าแบบ คือความรักครั้งใหม่อะจะไม่ลดสเปค ห้ามลดสเปคเด็ดขาด ไม่ว่าอะไรก็ตาม บิวเพิ่งเดทกับฝรั่งมาคนหนึ่ง คืออายุน้อยกว่าบิวแบบ เยอะอะเธอ ก็ลองเดทดู แต่เพราะว่าความที่เขาเป็น เขาบอกว่าเขาทำงานที่อเมริกาใช่ปะ แล้วเขาก็แบบเขาก็มาเรียน คือนางก็ live in Thailand นี่แหละ นางก็ live in Bangkok นี่แหละ แล้วเขาก็เออ เขาก็มาเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าพูดอีกประโยคนึงคือจะบอกแล้วนะว่าแบบแม่งคืออะไรยังไง ขอแบบเก็บไว้เป็น ส่วนตัวนิดนึง ก็คือเขาบอกเขามาเรียนอะไรเงี้ย เป็นลูกครึ่งเม็กซิกัน คือพ่อเป็นเม็กซิกันแม่เป็นอินเดีย แต่มันก็ยังมีความเป็นเอเชียเธอ ถึงจะมองว่านางแบบ ทำงานที่อเมริกา คือเขาอายุน้อยกว่าบิวก็จริง แต่เขาก็ทำงานเยอะมากอะไรเงี้ย นั่นแหละ มัน คือด้วยความที่แบบอายุมันค่อนข้างต่างกันมากอะ มันก็คือ มันก็ไปกันไม่ได้อะเธอ ตอนนี้ก็เลยแบบมองว่าแบบ สงสัย แต่พอแบบ หยุด stop ความสัมพันธ์ แบบหยุด stop แบบคือก็จบไม่เดทกันต่ออะไรเงี้ย ก็ นะ ก็ไม่ได้เกิดความเสียใจอะไร เพราะว่าแบบ คือใจลึกๆแล้วของบิวคือแบบ คือต้องอยากรู้อะ อยากลองว่าแบบ ลองเดทกับฝรั่งมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เออ ค่ะ แล้วก็ ข้อเสียคือความไม่ชัดเจนของในแต่ละ ในความสัมพันธ์อะ มันไม่มีข้อดีเลยเธอ มันล้วนแล้วแต่มีแต่ข้อเสียนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าแบบนั่งเทียนเขียนอะหรืออะไรนะ เพราะว่าฉันแบบ ฉันไปเดทมาจริงๆ แล้วฉันก็ลองคบจริงๆ ฉันก็เลยแบบ สามารถที่จะมาพูดคุยกับทุกคน คือบิวแบบไปเดทมาจริงๆ บิวแบบ สามารถที่จะมาพูดคุยกับทุกคนให้แบบ ให้เข้าใจในแบบสถานะได้อะไรเงี้ย ว่ามันจะประมาณไหนนะ แต่ถ้าคนไหนที่แบบเขาชัดเจนมาเลยว่าแบบ ฉันจะจีบเธอ ฉันจะคบเธอเป็นแฟนให้ได้อะไรเงี้ย ในช่วงระยะเวลาแรกๆที่เขาแบบ จีบเรา อันนี้ก็คือแบบก็น่าเสี่ยงนะ ก็น่าลองดู แต่ถ้าคนไหนที่แบบแทงกั๊กอะเธอ แบบกั๊กไว้อะไรเงี้ย อันนี้ไม่น่าลงทุน อันนี้ไม่น่าเสี่ยง เพราะว่ามันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบสุขภาพไม่ดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบยุคโซเชียลใช่ไหม การเปิดตัว การแบบโพสต์ลงเฟซ ลงไอจีอะไรอย่างเงี้ย บิวมองว่ามันเป็นส่วนสำคัญนะ ของการที่แบบทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ เพราะว่าคือเขาไม่โพสต์เลยอะ มันก็ทำให้เราแบบ เอ๊ะ กูเป็นใครในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย คือทั้งๆที่คบมานานแล้ว แล้วแม่งแบบไม่โพสต์เลยอะไรเงี้ย มันทำให้เราแบบเริ่มเกิดความแบบเอ๊ะขึ้นมานะคะ แต่ถ้าแบบมีโพสต์บ้าง มีอะไรบ้าง มีเข้าคอมเมนต์บ้างอะไรเงี้ย มันก็ดูว่าเขาชัดเจนกับเราดีอะไรเงี้ยนะ มีแท็ก จริงๆควรจะแบบแท็กกันบ้าง เธอ ใช่ปะ เป็นแฟนกันนะ มันก็ต้องมุ้งมิ้งหน่อยปะนะ อันนี้คือสอนคนอื่นมาสอนได้นะ แต่พอเป็นความสัมพันธ์ของตัวเองนี่คือก็ไปไม่รอดนะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ อันนี้สวยมาก แล้วก็ พอเราลองคบกับใครคนหนึ่งเป็นระยะเวลาแบบค่อนข้างนานแล้วอะ การที่แบบไปมาหาสู่กันระหว่างครอบครัวของเราและของเขาควรจะเกิดขึ้นบ้าง เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันก็มันนานแล้วปะ ใช่ไหม เราไม่ได้คบกันอยู่แบบแค่สองคน เราไม่ได้แบบอยู่ในโลกของเราสองคนอะ คือถ้าเขากล้าที่จะพาเราไปเจอพ่อกับแม่เขา เขาก็มั่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่าแบบคนนี้แหละ กูจะเอาเป็นเมีย เอาเป็นแฟนแบบในอนาคต เอาเป็นแม่ของลูกในอนาคตอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาไม่พาเราไปเจอสังคมของเขาเลยอะ อันนี้ก็คือน่าคิด มึงจะเก็บกูไว้ทำอะไรอะไรเงี้ย ใช่ไหมทุกคน แล้วก็การพาไปเจอเพื่อนก็เป็นสิ่งสำคัญนะ บิวมองว่ามันควรจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาที่แบบ สักแบบเราคบกับแฟนเราแบบสัก2 ปีปะ ปี 2 ปี อันเนี้ยคือแบบอย่างน้อยอะเราก็ต้องพาไปเจอเพื่อนเจอฝูงบ้าง นึกออกปะ นั่นแหละ แต่นี่คือแบบ คือถ้าไม่พาไปเลยอะ มันก็น่าคิดนะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นของบิวเนี่ย บิวเจอทุกคนที่แบบมาเดทกับบิว มาคบกับบิว คือแบบแม่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ยอมให้เราโทรหา แบบจะโทรหาเอง หรือไม่ก็แบบ เออ ถ้าจะเกิดว่าวันเนี้ยจะมีนัดจะเจอกันอะ ก็จะโทรหา อันเนี้ยแปลกๆ ถ้าคนไหนแบบเจอเหมือนบิวอะ ให้เอะได้เลยว่าแบบ เออ คนนี้มาแปลกๆละ ไม่ใช่แหละ ให้รีบออกจากความสัมพันธ์นั้นมาได้เลย แบบ อย่างน้อยมันเป็นแฟนกันมันก็ต้องโทรคุยกันบ้างเปล่าวะ ใช่ปะทุกคน ก็มีอะไรอีกอะแต่ถ้าแต่งหน้าเสร็จแล้วอาจจะแบบ อาจจะยุติ topic ไว้เพียงเท่านั้น แล้วเดี๋ยวมาคุยต่อนะ นั่นแหละ ก็คือมันก็ควรจะมีแบบ เธอเป็นแฟนกันน่ะ ก็ต้องโทรหากันบ้างปะ เลิกงาน ทำอะไร กินข้าว บิวจะมายกับเรื่องการแบบการโทรมากเลยนะ เพราะว่าเจอเป็นประจำแบบ โทรหาแล้วตัดสาย อันเนี้ยเป็นบ่อยมาก บิวเนี่ย ตอนเนี้ยคือตั้งธงไว้เลยว่าแบบ เออ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ครั้งต่อไปอะ คือต้องโทรหาได้ปกติ ไม่มีตัดสายอะไรนี่ห้ามมีนะ บิวมองว่าอันเนี้ยควรจะทำให้มันได้เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราเป็นแฟนกันปะ เราก็ต้องทำให้ได้ไหมอะเธอ ใช่ไหม แล้วก็ อีกเรื่องคืออะไร อีกเรื่องคือ ความสัมพันธ์ที่ แบบ reuse อะ เรียกไม่ถูก คืออะไร แบบ เก่าเพื่อน แต่ใหม่กู อะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่แนะนำ เพราะว่า เขาคือแฟนของเพื่อนเราปะ แล้วเราจะมาแบบ เอากลับมา reuse คือบางคนอะอาจจะได้เธอ แต่กับบิว บิวไม่โอเคนะ เฮ้ย แล้วก็อีกหนึ่ง topic ของความสัมพันธ์ก็คือ เรื่องของการไปเที่ยว ทำไมรู้สึกว่าเป็นเรื่องตัวเองหมดเลยวะ เรื่องของการไปเที่ยวก็ควรจะมีบ้าง แบบมีเวลาให้กันอะเธอ แบบ 2-3 เดือนก็ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ความ อาจจะเล่าแค่นี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวบิวไปแต่งหน้าก่อน แวะมาบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของการเดทก่อนที่จะคบวิวแนะนำว่าทุกคนควรจะเดทแบบให้เยอะๆเลย เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เดทเยอะๆๆๆๆๆแต่ ควรจะเดทเยอะๆเราจะลงประเด็น นั่นแหละค่ะ ใกล้เสร็จแล้วทุกคน เป็นไงลุคนี้ มันต้อง bronze มากๆอ่ะ อันนี้คือยังไม่ bronze เลย เดี๋ยวจะมา finish look ให้ดูนะคะ